มีคำถามเข้ามาใน inbox ของทางบริษัทเรานะครับ ว่าการที่คุณมีที่ดินที่เป็นถนนส่วนบุคคล แล้วคุณเอาป้ายไปปักตรงหน้าถนนส่วนบุคคล ว่าเป็นถนนส่วนบุคคล มันสามารถป้องกันการแปรสภาพเป็นถนนสาธารณะได้ไหมคำตอบคือสามารถป้องกันการเป็นสาธารณประโยชน์ได้ครับ แต่มันไม่ได้ป้องกันในเรื่องที่ว่าที่ดินแปลงข้างในที่เขาเข้าออกผ่านที่ดินของคุณที่เป็นถนน ถ้าเกิดกรณีที่คุณไปปิดทาง เขามีสิทธิ์ฟ้องร้องขอเปิดทางให้เป็นภาระจำยอมได้ ถ้าเกิดเขาสามารถพิสูจน์ได้นะครับ ว่าถนนส่วนบุคคลของคุณ เขาได้มีการใช้ประโยชน์มาเป็นระยะเวลาอย่างยาวนานต่อเนื่อง และเขาไม่มีทางไปอื่นครับ นอกจากจะต้องผ่านถนนส่วนบุคคลเส้นนี้ อันนี้ไม่สามารถกันเรื่องการร้องขอเป็นทางภาระจำยอมได้นะครับ